คุณพ่อคุณแม่บ้านไหนเคยมีความรู้สึกแบบนี้ หรือว่ากำลังมีอารมณ์แบบนี้อยู่คะ เหนื่อยกับการเลี้ยงลูก เครียด มีความท้อแท้ ไหนจะดูแลลูก ครอบครัว งาน ภาระหน้าที่ เวลาส่วนตัวนั้นแทบจะไม่มีเลย แถมลูกเนี่ยยังเริ่มดื้อ ไม่เชื่อฟัง ทำให้รู้สึกกดดันเข้าไปอีก คลิปนี้จะทำให้คุณพ่อคุณแม่มีพลังบวกเพิ่มขึ้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ จำช่วงเวลาแรกเกิดของลูกได้ไหมคะ ช่วงเวลาที่ลูกเข้าเต้า ที่ลูกเนี่ยดูดนมจากอกของแม่ คุณแม่หลายคนจะเข้าใจโมเมนต์แบบนี้ดีค่ะ ว่ามันมีทั้งความสุข ความอดทนที่ต้องคอยนั่งปั๊มนมให้ลูก จะต้องตื่นมาให้นมลูกกลางดึกทุกวันทุกวัน บางคนเนี่ยนะคะ เจ็บปวดเพราะหัวนมแตกจากลูกนั่นเอง และหลายบ้านมีโมเมนต์แบบนี้ค่ะ คือต้องไปนั่งในห้องน้ำกับลูกด้วย แต่โมเมนต์แบบนี้ค่ะ มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น เมื่อลูกโตขึ้นไปแล้วเนี่ย ความรู้สึกแบบนี้มันกลับคืนมาไม่ได้ และความรู้สึกแบบนี้แหละค่ะ ที่อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยย้อนวันเวลาเรื่องลูกไปด้วยกันนะคะ
ให้กายเรา
ใกล้จะ
ให้ดวงตา
งานแบบดีให้เจ้า
ผู้มี
มี
พระ
ลัง
ให้ผู้
ให้ เป็นก็เครื่องแม่ต่อไป ไป
คุณพ่อคุณแม่คะ ไม่ใช่แค่เราครอบครัวเดียวนะคะ ที่มีความรู้สึกเหนื่อยกับการเลี้ยงลูก พ่อแม่ทุกคนค่ะ เหนื่อยเหมือนกัน แล้วก็เจอเรื่องคล้ายๆกันค่ะ มีทฤษฎีหนึ่งเขาบอกว่าเวลาของลูกเนี่ยค่ะ ที่เขาจะอยู่กับเราเนี่ย มากที่สุดแค่10ปีแรกของชีวิตลูกเท่านั้น เขาจะเห็นความสำคัญของเรา เขาจะให้เราเป็นที่หนึ่งของเขา ลูกของเราเนี่ยค่ะ เขาจะตัวติดกับเราตลอดเวลา ช่วงเวลาเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวาย ซึ่งทุกบ้านเจอค่ะ และมันจะมีอยู่แค่10ปีแรกของชีวิตลูกเท่านั้น หลังจากนี้ไปแล้วนะคะ เวลาที่จะได้อยู่ด้วยกันของเรากับลูกเนี่ยค่ะ จะเริ่มลดลง ลดลง ลดลง และหมดลงไปนั่นเอง มาดูกันว่าใน10ปีลูกนั้นสร้างความทรงจำอะไรให้กับเราบ้างเรามีเวลาอุ้มลูกกล่อมลูกนอนในอ้อมกอดของเราแค่6เดือนแรก หลังจากนั้นลูกเขาจะนอนได้เอง เรามีเวลาอุ้มลูกได้แค่1ปี เพราะหลังจากนั้นลูกจะเดินได้เอง เรามีเวลากอดลูกนานๆแค่2 ปี หลังจากนั้นลูกจะไม่ยอมให้เรากอดนานๆอีกแล้ว เรามีเวลาพูดให้ลูกฟังแค่3 ปี หลังจากนั้นลูกจะเริ่มไม่ฟังเราแล้ว เรามีเวลาใกล้ชิดกับลูกแค่10 ปีเท่านั้น หลังจากนั้นลูกจะไม่ยอมอยู่บ้านกับเราเหมือนเดิมแล้ว
คุณพ่อคุณแม่คะฝากกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะ เห็นไหมคะว่าจาก10 ปีเนี่ยลูกของเราสร้างความทรงจำอะไรให้กับเราบ้าง ลองนับดูนะคะว่าตอนนี้เราเหลือเวลากับลูกกี่ปีที่ยังพอจะมีเวลาร่วมกับลูกได้ หลังจากนี้ไปแล้วนะคะ เขาเริ่มที่จะไม่อยากให้เราเนี่ยดูแลเขาเหมือนเดิมแล้ว และเวลาของเรากับลูกจะเริ่มลดลง ลดลง ลดลง แล้วหมดลงไปนั่นเองค่ะคุณพ่อคุณแม่คะ ไม่ใช่แค่เราครอบครัวเดียวเท่านั้นที่รู้สึกว่าต้องเหนื่อยกับเรื่องของลูก ครอบครัวอื่นก็เจอค่ะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ ท้อแท้กับเรื่องของลูก ทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ กอบโกยช่วงเวลานี้ไว้ให้ดี ในวันที่ลูกยังอยู่กับเรา ใช้เวลาอยู่กับลูกให้คุ้มค่าที่สุด ก่อนเวลาของเรานั้นจะหมดลง ดูคลิปนี้จบแล้วส่งต่อให้คุณพ่อและคนที่เรารักด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ อยากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะ สำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจ้าคือเลือดเนื้อของแม่ แม่เฝ้าถนอมรักษา นอนอยู่ในท้องแม่มา เป็นดังแก้วตาดวงใจ จะเลี้ยงเจ้าให้เข้มแข็ง ด้วยแรงสองมือ ให้ได้ อ่อนโยนด้วยกายวาจาใจ เติบใหญ่ ให้เป็นคนดี นอนนอน แม่ ไม่ห่าง ไปไหน นอนหลับ สบายใจ ตื่นมาให้เป็นคนดี